วันนี้พี่บำพาทุกท่านมาอยู่ที่นี่ครับ วัดพระธาตุผาเงาตำบลเวียงอำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงราย เดี๋ยวเราเข้าไปสักการะกันนะครับ
เป็นร่มเงาให้จะบูชาเป็นแผ่นกาหรือ แล้วก็ สบายใจ ในเรื่อง
ภาพเดิมมีลักษณะเป็นเจดีย์ยอดจำนวนเจ็ดยอด จึงได้เรียกขานว่าเจดีย์เจ็ดยอด ตามลักษณะที่พบ ต่อมา
เดี๋ยวเราจะไปเดินสกายวอล์กกันนะครับ ที่วัดพระธาตุผาเงาเนี่ยมีให้บริการนะครับ ซึ่งเป็นกระจกใสทางเดินนั่นแหละที่ท่านละ สามสิบ บาท เต็มชุดเลยครับ วันนี้วันรวมญาติครบเลย เมื่อเราลงรถตรงนี้ก็จะมีจุดที่สำหรับ ชำระเงินเพื่อจะไปเดินสกายวอล์กอีกทีนะครับ โอ้ที่นี่มีแม่น้ำโขงให้เรามองจากจุดมุมสูงเลยพื้นที่ด้านล่างเป็นแปลงเกษตรสวยงามมากๆเลยนะครับ ฝั่งตรงข้ามที่เลยแม่น้ำโขงไปก็จะเป็นประเทศสปป.ลาว นะครับ ฝั่งนู้นเลย พระบรมธาตุพุทธนิมิตเจดีย์สร้างถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถโดยผู้จงรักภักดีในเบื้องพระยุคลบาทพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ขึ้นมาข้างบนจุดสูงสุดมีต้นโพขนาดสูงใหญ่มากๆเลยครับคลุมพื้นที่ทั้งหมดเลย บรรยากาศร่มรื่นครับ โดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฤดูไม้ผลิใบ สวยไหมครับ ได้บัตรไปเดินสกายวอล์กมาแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันวันจะเสียวสักแค่ไหนไปเดินเราก็ต้องมี ที่สวมรองเท้าก่อนนะครับ เพื่อว่าไปเดินที่กระจก
อันนั้นอันแต่แค่
เรียบร้อย เอาละเราจะไปเดินที่ สะพานเดินที่เป็นแก้วกระจกใสๆแล้วนะครับ ธรรมดา นี่ครับ มองไปข้างล่างก็จะเป็นแนวใสๆรู้สึกเสียวๆขาเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ เที่ยงห้านาที ข้างบนนี้สวยงามครับเพราะว่าเขาอยู่ในตำแหน่งในจุดที่มองเห็นได้ สามร้อยหกสิบองศาเลยครับด้านนู้นก็จะเป็นประเทศสปป.ลาว เป็นแผ่นดินที่เลยแม่น้ำโขงออกไปตรงนู้นนะครับ แปลงเกษตรก็สวยมากเลย ไปเดินต่อ บางคนก็ไม่กล้านะครับแต่หลานสาวกล้านะกล้าเดินมาดู ตอนนี้เรามีตากล้องแล้วครับให้หลานสาวถ่ายให้ก็จะบอกว่า เรามายืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับมีความสูงพอสมควรเลยอยู่ในแนวที่สูงกับยอดเขาตรงเนี้ยพระธาตุผาเงา ไปมาทางนี้มาทางนี้ ไปให้เขาเดินนำหน้าเลยครับเขาบอกว่าเขาไม่กลัวเลยนะ น้องเขาเรียนอยู่ม ห้าครับ เรียบร้อยครับเราไปผ่านช่วงวิกฤตมาแล้ว ก็โอเคนะลองมาเที่ยวกันที่นี่นะครับก็ได้ทั้งความบันเทิงได้ทั้งสาระที่การมาทำบุญอะไรต่างๆให้เราได้รู้สึกอิ่มเอิบกลับไปพร้อมกับการไปเดินที่สกายวอล์กของที่นี่ครับชมวิวสวยๆแม่น้ำโขงแล้วก็ประเทศสปป.ลาวฝากกดติดตามช่องนี้ไปด้วยนะครับรับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ